สวัสดีค่ะ คันเซย์ ซูชิสาขานครสวรรค์นะคะ วันนี้คันเซย์ ซูชิสาขานครสวรรค์มีกิจกรรมดีๆนะคะ เป็นคันเซย์ ซูชิสู้ไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะไปแจกซูชิที่สนามกีฬากลางนะคะ ให้บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ผู้ป่วยที่ติดโควิดนะคะ จำนวนทั้งหมด สองร้อย ชุด แล้วก็มีน้ำเปล่า สองร้อย ขวดค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแจกข้าวนะคะ เราจะเอาข้าวหน้าแซลมอนหั่นเต๋าไปแจกค่ะ แล้วก็เป็นเมนูซูชินะคะ เป็นข้าวจำนวน ห้าสิบ ชุดนะคะ แล้วก็เป็น ซูชิทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดค่ะ รวมกันเป็น สองร้อย ชุดนะคะ เดี๋ยวเราไปที่สนามกีฬากลางกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราถึงสนามกีฬากลางแล้วนะคะ
สนามหนึ่งสนาม
เป็นเยอะไหมคะ
เยอะค่ะตอนนี้มาหลายคนนะวันนี้เฉพาะวันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนนะที่เดินทางมาที่มีเชื้อมาก็
อืม
จะเป็นอย่างนี้ ทุกวัน เพราะอะไรรู้ไหมเวลาตรวจแล้วไม่ค่อยอยู่ที่ ตรวจแล้วคุณก็ไป ตรวจแล้วคุณก็ไป พอเบื้องหลังมาก็ทิ้งภาระคนข้างหลังนั่น ถ้าอยู่อย่างที่หมอเขาแนะนำอ่ะสิบสี่วันคุณต้องอยู่อ่ะ
ไม่ บางทีเราก็ไม่รู้คนที่กลับไปแล้วกักตัวมั่งหรือเปล่าก็
อ๋อ อยู่กับที่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กักตัวกัน
ไม่รู้บางทีตรวจจากนี้
อ๋
ก็
ไปไง
อ
ไปแพร่เชื้อ
แหละกลัวจะไปเป็นแบบนั้นมันก็เลยกระจายไปเลย
แพร่เชื้อกัน
อันนี้เขาตรวจฟรีเหรอคะ
ฟรีค่ะไม่เสียตังค์กลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยง
ใช่กลุ่มเสี่ยง
แล้วก็ใกล้ชิด อย่างเรามีลูกน้องหลายๆคนอย่างนี้คนเป็น
อ๋อ
คนนี้ก็มาตรวจห้อง
แล้วอยู่ในห้องเดียวกันนั่น
อ๋อถ้า
เดียวกัน
แหละ
มีคนเป็นในร้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอันนี้ก็มีเนี่ยมีมาตรวจกันนะ
ใช่ มีหลายหลาย
อ๋อ ร้านหนูยังไม่เป็น
อย่าเลยเนาะขอ
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะครับขอบคุณนะครับสู้
ขอให้ รวยนะคะ
ไปแล้วค่ะ บาย จบภารกิจแล้วนะคะ